สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะหนุ่มเกษตรจะพามาชม บรรยากาศเนาะบรรยากาศ ภายในหน้าร้านนะครับเอ้ยภายนอกภายนอกร้านพูดผิดนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับรถลูกค้าจอด นะครับที่จอดข้างหน้านะครับข้างหน้า อ่าร้าน ต้นไม้นะครับ ดูลักษณะนะครับดู อ่าที่จอดรถนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศภายนอก นะครับ การจอดรถแบบไหนยังไงนะครับหน้าร้านเราเป็นประเภทไหนนะครับ ทางสวนเรานะครับผม การ ลักษณะ ทุกอย่างนะครับ ซุ้ม ร้านนะครับแบบไหน พามาชม ให้ชมบรรยากาศนะครับ ว่าหน้าตาร้านต้นไม้ในเกาหลีนะครับผมหน้าตาแบบไหนนะครับเป็นแบบไหนลักษณะยังไงนะครับโครงสร้างแบบไหนเนี่ย อ่ามันจะเป็นสวนนะครับเป็นเฮาส์นะครับผมเป็นเฮาส์ เฮาส์เป็น จะแตกต่างจากอ่าเฮาส์ หรือร้านต้นไม้จากไทยเราเนาะจะแตกต่างกัน ซึ่งมีความแตกต่างกันก็คือเมืองหนาวนี้นะครับเขาจะทำซุ้มแบบนี้นะครับผม ก็จะมีผ้าปิดนะครับเป็นผ้า พลาสติกแล้วก็จะเป็นผ้าคลุม พลาสติกสองสามชั้นแล้วก็จะมีผ้าคลุมนะครับเพื่อที่เพื่อที่จะกันความหนาวเย็นนะครับเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองหนาวเนาะเมืองเกาหลีใต้เป็นเมืองหนาว มากกว่า อ่าฤดูร้อนนะครับผมเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ภายในนอกร้านแล้วกันนะครับ เนี่ยวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ลูกค้านะครับก็จะเยอะหน่อย แล้ว ช่วงนี้นะครับจะเข้าหนาวแล้วลูกค้า นะครับ จะแห่กันมาซื้อต้นไม้ มากเลยทีเดียวมากกว่าช่วงหน้าร้อนเนาะ ลูกค้าจะเยอะกว่าช่วงหน้าร้อนนะครับผม ถ้าเข้าหน้าหนาวเนี่ย เขาจะชอบเดินกันนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เนี่ยบรรยากาศนะครับผม ซึ่งทางร้านหนุ่มเกษตรเนาะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเมืองสักเท่าไหร่นะครับผมแต่อยู่ตามบ้านนอกนะครับตาม ท้องทุ่งนานะครับ ถ้าเขาจะมาก็มาตามพวกเพจทางร้านนะครับแล้วก็ที่อยู่จะมีนามบัตรนะครับเขาจะ เอ่อ พวก มาตามแบบ จี พี เอส นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ ทางจอดที่จอดเราจะมีอยู่ฝั่งฝั่งทางนู้นด้วยนะครับผม เอาไว้รองรับลูกค้าเยอะแยะมากมายเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านเรา เดี๋ยวพาไปชมไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยหน้าร้านเรา นี่นะครับผม เนี่ยดูลักษณะนะครับผม พวกเขา เนี่ยทางสวนเราก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะ หนุ่มเกษตรมาอัปเดตในวันนี้ก็คืออยากจะให้เห็นนะครับภาพโดยรวมนะครับภายนอก ร้านดอกไม้เรานะครับผม มีลักษณะโครงสร้างแบบไหนเนาะ สวยงามไหมครับผม แล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ไว้รองรับลูกค้า ฝั่งนี้เราก็จะมีที่จอดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนห้องใหม่เรา นะครับ นี่ฝั่งนี้ ก็จะเอาไว้รองรับลูกค้านะครับรองรับ ที่จอดรถลูกค้าเนาะ อันนี้เป็นโซนทางห้องใหม่เรา โครงสร้างนะครับลักษณะโครงสร้างที่หนุ่มเกษตรให้ชมวันนี้ก็คือ ให้ชมหน้าร้านนะครับผม ลักษณะโครงสร้าง เฮาต้นไม้ร้านต้นไม้นะครับในเกาหลีใต้นะครับจะ ก็จะประมาณนี้เนาะอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับผมให้เห็นโครงสร้างกัน เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย นะครับจะมี ระบบ เปิดปิดนะครับ เปิดปิดเฮา เฮาจะมีอยู่สามชั้นสี่ชั้นนะครับผม เวลาหน้าหนาวเราก็จะปิด ปิด พลาสติกม้วนใช่ไหมครับอันนี้ นี่นี่ครับผม มันจะมีสามชั้นด้วยกัน ม้วนพลาสติก ปิดนะครับปิดลงจะมีสวิตช์อยู่ข้างในนะครับมีตู้สวิตช์ไฟ ไว้เปิดปิดนะครับ พอช่วง อากาศร้อนๆหน่อยเราก็จะเปิดเปิดให้อากาศถ่ายเทเข้าไปอ่าข้างด้านในนั้นก็จะเป็นพวกต้นไม้พวกอะไรเนาะ เนี่ยอัปเดตให้พี่ให้เพื่อนนะครับให้พี่เพื่อนได้ชมกัน ร้านดอกไม้ในเกาหลีใต้นะครับเป็น ลักษณะร้านแบบไหน เนาะให้ชมแบบคร่าวๆนะครับผม เนี่ยหน้าตาร้านเรา นะครับ เพราะว่าหนุ่มเกษตรก็ไม่เคยถ่ายให้ดูเนาะว่าหน้าตา ร้านต้นไม้ ในเกาหลีนะครับหน้าตาแบบไหน นะครับจะเหมือนจากไทยไหมจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับทางไทยเราก็จะเป็น โล่งแจ้งใช่ไหมครับผมไม่ไม่ได้ปิดมิดชิดแบบนี้ บางอย่างน้อยๆก็เปิดมีแค่ผ้าสแลม นะครับคลุมด้านบน ที่ไทยเราแต่ที่นี่นะครับ เขาจะล้อมรอบนะครับผม เอาแบบ ชนิดที่ มิดชิด นะครับเพื่ออะไรเพื่อจะกันความหนาว นะครับเป็นเมืองหนาวก็ต้องทำแบบซุ้มแบบนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ช่วงนี้จะเข้าหนาวก็พยายาม ทยอยนะครับผมกำลังทยอยกันซื้อต้นไม้ดอกไม้กัน นำมาไปเลี้ยงนะครับผมช่วงหน้าหนาว ลูกค้ากำลังทยอยมานะครับนี่คือหน้าร้านหน้าร้านเรา เนี่ยทางนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ครับเอาได้แค่นั้น พาดูแค่หน้าด้านหน้าหน้าพอก่อนนะครับผม ลูกค้ากำลัง เยอะนะครับดูดูที่จอดรถดูรถเขานะครับผม พากันได้ต้นมือต้นไม้ไป นะครับผม วันนี้หนุ่มเกษตรก็ตัด หญ้านะครับผมรอบ รอบเฮาเนาะ นะครับเพราะว่าจะถึงเทศกาลชูชกนะครับผมแล้วก็จะ ทำความสะอาดนะครับ ภายนอก นะครับก่อนที่จะ ได้หยุดนะครับได้หยุดกันวันหนึ่งหรือสองวันประมาณนั้น บาง พื้นที่นะครับบางโรงงานเขาก็จะหยุดเป็นอาทิตย์เป็นสี่ห้าวัน นะครับทาง ศาลต่างๆเขาเขาก็จะมีศาลจีนศาลอะไรเหมือนกับไทยเรานะครับผมเขาจะขึ้นไปไหว้บนเขาไหว้บรรพไหว้บรรพบุรุษเขานะครับผม เขาจะทำ อัฐิทำอะไรที่อยู่บนเขานะครับผมเห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นไปไหว้นะครับไหว้บรรพบุรุษกัน ก็เหมือนที่ไทยเรานะครับผม ประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ข้างๆเฮานะครับฝั่งทางชังกู้ ทาง ห้องปลูกเราห้องขยายต้นไม้เราอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่หนุ่มเกษตรนะครับได้ขยายพันธุ์ ตอนนี้กำลังแดดนะครับ แดดมากเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกัน นะครับ ว่าร้านต้นไม้ ในเกาหลีนะครับผมลักษณะร้านเขาเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะหน้าตาร้านเป็นแบบไหนนะครับในร้านในเมืองหนาวเนาะลุงเศรษฐ์ก็นำมาอัปเดตให้ชมบรรยากาศหน้าร้าน ภายในคลิปนี้นะครับ ภายในคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับผมกินไอติมแล้วลิ้นแข็งพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ